ว่าใครหลาย ๆ คนที่ได้เห็นนะ น่าจะต้องมีการ อุดปากกรี๊ด <laughs> ไหนยังไงขอ react อีกที ซูมค่ะ
อย่างนี้
<laughs> นะคะทุกคนค่ะขนาดตัวดิฉันเองในขณะที่อ่านข่าวก็อยากจะอุดปากเช่นเดียวกันนะคะ ไม่อ่าน อ๋อไม่ใช่ <laughs> ค่ะก็สำหรับน้องไบรท์วชิรวิชญ์ค่ะ
เอาไม่ได้
ล่าสุดนี้ก็เรียกว่า โอ้โห ปังไม่ไหวแล้วจริง ๆนะคะ
อืม
โดดขึ้นมานะคะ ขึ้นปกดิจิทัลนะคะ ให้กับนิตยสารดังค่ะบาซาไทยแลนด์นั่นเอง นี่เลยจ้าทุกคนจ๋า
หอมมาก
เป็นยังไง หล่อไหมนะคะ ก็เป็นหล่อหล่อ ข้างในตะโกนออกมาเลยว่าหล่อหล่อจริง
<laughs>
ๆ ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ จากเบอร์เบอรี่นั่นเองทุกคน หล่อมากจริง ๆนะคะ แต่บอกเลยว่าที่เราได้เห็นกันนี่ก็คือโอ้โห หล่อมากแล้ว แต่มีหนึ่งภาพค่ะทุกคนที่ทำเอาทุกคนนี่กรี๊ดกันแบบสุดเสียงภาพนี้เหรอ นี่
นี่ <chuckles>
เอาจริงภาพนี้คือเรียกว่าทำเอาหวีดกันทั้งไทม์ไลน์เลยนะคะทุกคนค่ะ
จริง
เพราะว่าน้องนี่ก็เรียกว่าโอ้โห ถอดเสื้อด้านในออก
อืม
นะคะ ให้ได้เห็นแบบซิกแพคกันแบบแน่น ๆ เลย นี่คือผลของความพยายาม
ใช
นี่คือผลของวินัยค่ะทุกคนค่ะ
่
ที่ทำให้โหกล้ามหน้าท้องของน้องนะ ออกมาได้perfect ขนาดนี้นะคะ บอกได้ประโยคเดียวเลยว่านี่เขาเขียนมาให้นะ แกก็แรงเกิน
<chuckles>
แต่จริงๆ ดูแล้วก็มีผลต่อหัวใจจริง ๆ นะนี่ก็คือ
จริง
ถ้า wireless ของดิฉันนะคะ จับสัญญาณหัวใจได้ก็คือเต้นแบบตึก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 อยู่นะทุกคน เพราะว่าโอ้โห ภาพนี้ของน้องคือ damage รุนแรงจริง ๆ ค่ะทุกคน ก็ไม่เพียงแค่แบบแฟนคลับเท่านั้นนะคะ
อืม
น้องชายคนสนิทค่ะ อย่างน้อง winmetawin ก็ยังต้องขอแวะเข้ามาคอมเมนต์ด้วย นี่เลยจ้า เกิน
อืม
แต่เกินจริงนะทุกคน
<chuckles>
<laughs> รุนแรงมากเลยนะคะ เป็นหนึ่งคำที่ทำเอาหัวใจเหล่า shipper พร้อมตะโกนค่ะว่าคู่
อืม
ship ฉันมี moment นี
นี่
oh no ข่องจริงค่ะ แต่ถ้านับถึงณ now เนี่ย โอ้โห มีคนกดไลค์เกือบ 30,000 แล้วนะคะ
เยอะมากพี่ฮัน
แล้วก็มีคนแบบมาคอมเมนต์ต่อจากน้องเนี่ยก็2,000 เลย เยอะมากเลยทีเดียว นี่ขนาดเป็นคำเดียวที่เป็นคำว่าเกินนะแต่ถ้าเป็นอีกหนึ่งคำที่
นั่นน่ะสิ อ่า
อะไร ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไปคิดกันเอาเองนะคะทุกคนค่ะ ก็คงจะแบบ คือดีอะ
ใช่ดีมาก
คือไม่รู้จะพูดยังไงอะทุกคนค่ะ เห็นน้องรูปนี้แล้วคือโอ้โห ดีมากจริง ๆ แล้วก็คอมเมนต์แฟนๆ คือน่ารักมาก ชอบอันนึงเขาบอกว่าเอาดีๆ คุณทำบาปนะ เพราะทำคนตายไปมากมาย
<chuckles>
อ๋อนี่ แต่ภาพนี้คือดีเหลือเกินดีจริงๆนะคะอันนี้เขาบอกเลยนะใครไหวไปก่อน
ดีมาก จริง อืม
เพราะว่าเห็นแล้วก็จะวูบจริงๆโอ้โห
ถ้าหนูเข้าไปคอมเมนต์นะหนูจะคอมเมนต์ว่าแทบบ่อยากเชื่อสายตา
หนูจะคอมเมนต์ว่า
<laughs> ว่าภาพตรงหน้านี้มนุษย์จริงหรือเอ๊ะจริงๆอาจจะเป็นเทพบุตรก็ได
<laughs> เออ อ้
เออืเฮ้ยแต่หล่อมากจริงคือปกติเราไม่ได้เห็นน้องไบร์ทแบบถอดเสื้อถ่ายแบบอะไรแบบนี้บ่อยๆ
ม ใช่ ขนาดนี้บ่อย
ใช
นา
่
นนานทีรวมไปถึง moment ของพี่ไบรท์แล้วก็น้องวินด้วยก็นานนานที่จะมาแต่พอมาทีก็โอ้โหโซเชียลแตกตื่นนะ
ใช ใช่แตกตื่นวีดเลยกรี๊ดเลยค่ะฉันน้องกรี๊ดเลยกรี๊ดออกมาสิคะ
เออ เออ
กรี๊ดออกมาเลยค่ะทุกคน
<laughs> เนาะก็เป็นว่าเดี๋ยวรอดูแบบโปรเจกต์ต่อๆไปดีกว่าเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีให้เราได้เห็นกันอีกน่ะโอ้โหจริงๆไม่ต้องมารูปเดียวก็ได้นะมาหลายๆรูปก็ได้
<laughs> อืม ใช นั่นน่ะสิ
เอามาอีกได้อีก
ปามาเลยมาเลย ปามาเลยพี่
พี่พร้อมรับ
ถูกต้องเราพร้อมรับค่ะ
เนาะเนาะเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่ทำเอาแฟนๆนี่ก็โอ้โหตุยเย่วัตนาเบ้ไอโกะ
อืม ไอ จริง ดูดีมากเลยอ่ะ
ทั่วโลกอ่ะเชื่อพี่ปะ
เชื่อ
โอ้เนาะก็เดี๋ยวรอดูแฟชั่นถัดๆไปของน้องต่อแล้วกันนะคะ
หล่อมาก ใช่ค่ะ
Okay.